พอมีเหตุการณ์ที่แทรกซ้อนขึ้นมา ซึ่งเป็นผู้ทุ่มเทเสียสละ เตรียมการจัดงานปราจีนนั้นเมื่อกี้ดีใจนะครับไปเจอคุณนายอดีตผู้ว่าเจเด็ดคุณ ท่านปลัดประยูร รองนายกเหล่ากาชาด ลีลาศนะครับก็เหมือนท่านสานนท์นะครับประยูรเราจึงมาร่วมงานในคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ดีนะครับวันนี้ได้เวลาแล้วผมขออนุญาต
ขาดไม่ได้นะคะ ขอขอบพระคุณ
เมืองนครนายกต้องขอบคุณทีมงานมีการอบรม นะครับอบรม
อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนไป โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยากใจเราก็เป็นเช่นกัน ปล่อยเป็นใจ เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ
ขอจงพลัง ดวงจิตเรา
ค่ะให้ทุกท่านจับคู่แล้ววนใหม่นะคะเราวนทางผิดเราวนตามเข็มนะสองสามสี่ส้นยกนะคะแล้วผู้หญิงจะเปลี่ยน อ่าวนผู้หญิงจะอยู่ข้างนอกนะคะ อ่าเดินเหมือนเดิมก็ได้ค่ะเดินเหมือนเดิมขออภัยอ่ะได้ได้ หนึ่งสองสามสี่ส้นยกผู้หญิงหมุน เปลี่ยนคู่ค่ะกระทบออกกระทบเข้ากระทบออกเดินหนึ่งเดินสองเดิน ส้นยกออกเข้า ออก เดินหนึ่งเดินเดินสี่ส้นยก ไม่เป็นไรค่ะ หนึ่งสองสาม
ส้นยก
ไม่เคย
สองสามสี่ห้าหก
ตอนไม่มีเมียกูลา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 
เจ็ดแปดเก้า สามสี่ห้าหนึ่งสอง
ลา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 
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเดินหนึ่งเดินสองเดินสามเดินสี่ส้นยกหนึ่งสองสามส้นยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถ้าเรื่องเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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 
ส้นยกหนึ่งสองสามส้นยกหนึ่งสองสามสี่
โอเค สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราต่อ
อ่าไว้หนึ่งค่ะ หมายเลข
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดผู้ที่ลงทะเบียนหมายเลขทำหนา
ศาสนาเหรอคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ชิ้นต่อไป ขอขอเบอร์ค่ะโชคดีเป็นผู้หญิงสาวสวย
ค่ะ
รางวัลต่อ
แล้วตามด้วย